บทที่ 4 Trailing Stop บน MT4 ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายถึงวิธีการใช้งาน Trailing Stop บน MT4 Trailing Stop เป็นฟังก์ชันที่สำคัญของแพลตฟอร์ม MT4 ซึ่งจะมีการติดตามการเคลื่อนไหวของตลาดพร้อมอัปเดต Stop Loss เพื่อรักษากำไรหรือลดการขาดทุนที่อาจเกิดขึ้นเมื่อตลาดไม่ได้มีทิศทางไปตามที่คาดหวัง ท่านสามารถวางคำสั่ง Trailing Stop ได้เมื่อบัญชีของท่านมีการเชื่อมต่ออยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Trailing Stop เป็นการผสมระหว่าง Take Profit และ Stop Loss ซึ่งสามารถใช้รักษากำไรได้ โดย Stop Loss หมายความว่าออเดอร์ของท่านจะถูกปิดจากการถูก Stop Loss แต่ยังคงมีกำไรอยู่ เราลองมาดูกันว่ามันทำงานอย่างไร สำหรับ Order Buy Trailing Stop ต้องมีระยะห่างอย่างน้อยที่ระดับ Stop Limit จากราคาปัจจุบัน เช่นเดียวกับ Stop Loss หรือ Take Profit Trailing Stop จะถูกตั้งที่ราคาปัจจุบัน แต่ไม่ใช่ที่ราคาเปิด ดังนั้นต้องนำไปใช้กับออเดอร์ของท่านที่กำลังได้ทำกำไรอยู่ หรืออย่างน้อยเท่าทุน ตอนนี้เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากท่านไม่ได้ปฏิบัติดังที่กล่าวไว้ข้างต้น สมมุติว่าเปิดออเดอร์ Buy ของ Euro USD และทำการแก้ไขออเดอร์นี้ทันที โดยใช้ Trailing Stop ที่มีระยะห่างขั้นต่ำ 40 จุด ซึ่งเท่ากับ 4 pips ดังนั้นราคา Ask ปัจจุบันคือ 1.30000 และราคา bid ปัจจุบันคือ 1.29980 ในกรณีนี้ Trailing Stop ของท่านจะเท่ากับ 1.30020 ส่วนต่างระหว่าง 1.29980 และ 1.30020 คือ 40 จุด ซึ่ง Trailing Stop จะถูกตั้งไว้ตามราคาปิด หรือราคา bid ทันทีที่ Order Buy ราคา bid ไปอยู่ที่ระดับ 1.30020 Trailing Stop จะเริ่มทำงาน หมายความว่า Trailing Stop จะล็อก Stop Loss ของท่านที่ 1.29980 หากที่จุดนี้ตลาดเริ่มเคลื่อนไปยังทิศทางที่ตรงข้ามกับทิศทางที่ท่านได้ทำกำไร และได้ไปถึง 1.29980 ออเดอร์ของท่านจะถูกปิดโดยอัตโนมัติ โดยมีการขาดทุน 20 จุด หรือเท่ากับ 2 pips ซึ่งท่านได้ทำการเปิดออเดอร์นี้ที่ 1.30000 สมมุติว่าตลาดเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ทำให้ท่านได้กำไร Trailing Stop จะตามกำไรนั้นไป และทำการอัปเดต Stop Loss ด้วยค่าใหม่ตามระยะที่ได้ตั้งไว้ในตอนแรก ซึ่งก็คือ 40 จุด หรือเท่ากับ 4 pips เมื่อราคาไปถึงที่ 1.30080 Trailing Stop จะทำการอัปเดต Position Stop Loss ของท่านเป็น 1.30040 หากราคายังคงเพิ่มขึ้นเป็น 1.30082 ค่า Stop Loss จะตามขึ้นไปและอัปเดตเป็น 1.30042 ซึ่งจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าหากตลาดมีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ทำให้ท่านได้กำไร หรือตลาดเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม และไปถึงจุด Stop Loss กรณีที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม แต่ยังไปไม่ถึงจุด Stop Loss ค่า Trailing Stop จะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อท่านได้ใช้ Trailing Stop กับ Order ของท่าน แต่ยังไม่เริ่มต้นใช้งาน ท่านจะเห็นตัวอักษร T ตัวเล็ก แสดงอยู่บนไอคอน Order ในหน้าต่าง Terminal ภายใต้แท็บ Trade แต่เมื่อใดที่ Trailing Stop นั้นเริ่มทำงาน ค่า Stop Loss ของท่านก็จะได้รับการอัปเดต ขอบคุณสำหรับการรับชม